とりゃあ、ここに参上。挑戦状は受け取ってください。なんだか不思議な気分です。こうして人と一緒に日の出を見るのは初めてで。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม KaowsKung เช่นเดิม และในวันนี้เรากลับมาในเกม Blue Archive Serve JP หรือว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาดูตัวละครใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าน้องเรอิสะนะครับผม ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยได้โผล่มาในอีเวนต์ขนมหวานรอบแรกของเซิร์ฟ Global เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ JP เมื่อตอนที่อีเวนต์ขนมหวาน rerun รอบที่สองนี้เองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าตัวน้องเรอิสะเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ตามมาเลยสำหรับน้องเรอิสะนะครับ จะเป็นตัวละครประเภทแนวหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นแทงค์ด้วยนั่นเอง ส่วนอาวุธปืนที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นประเภท shotgun นะครับ หรือว่าปืนลูกซองทำให้ระยะยิงเนี่ยค่อนข้างไกลมากนะครับ ส่วนประเภทเกราะกับกระสุนเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทั้งคู่เลยนะครับผมสำหรับพื้นที่ที่ถนัดนะครับ ก็จะเป็นในร่มนะครับรองลงมาเลยก็จะเป็นกลางแจ้งนะครับ ที่จะเฉยๆ แล้วก็จะค่อนข้างแย่ในตัวเมืองนะครับผมสำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก็จะเป็นรองเท้ากระเป๋านะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องรางตามในคลิปวิดีโอเลยนะครับผม และสำหรับตัวน้องนะครับ จะมี เอช พี ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวแท้งและพลังโจมตีเนี่ยก็ไม่ได้น้อยเกินไปด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่ข้อมูล skill ของน้องกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ อี เอ็กซ์ Skill หรือว่าท่าไม้ตายของน้องเรอิสะกันก่อนนะครับสำหรับท่าไม้ตายของน้องเรอิสะนะครับ จะใช้คอทั้งหมดแค่สามเท่านั้นนะครับ โดยความสามารถคือจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ในรัศมีลูกพัดนะครับผม ซึ่งการสร้างความเสียหายนี้จะเป็นการโจมตีสามครั้งนะครับ ก็คือจะยิงกระจายทั้งหมดสามนัดนั่นเอง โดยจะแบ่งเป็นซ้ายขวาแล้วก็กลางครับ ตามในคลิปวิดีโอเลย แล้วก็หลังจากยิงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะล้างสถานะผิดปกติให้กับตัวเองนะครับหนึ่งสถานะออกนะครับผม สามารถใช้ในการเอาไปลงเปโลโลซิล่าได้นะครับ เวลาโดนลดเกราะก็สามารถยิง skill นี้ที่ทำ damage ไปด้วย แล้วก็ยังจะล้าง debuff ออกได้ด้วยนะครับ เป็น skill อี เอ็กซ์ ที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่า เจ็ดร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างแรงด้วย แล้วก็ดูจากในคลิปนะครับ จะเห็นว่ารัศมีเนี่ยมันกว้างมากๆนะครับ กว้างค่อนข้างจะขี้โกงไปด้วย ต่อไปเราไปดูกันที่ normal skill ครับ สำหรับ normal skill ของน้องนะครับ จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตตนเองนะครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามค่ารักษานะครับผม โดยการฟื้นฟูนี้นะครับจะเกิดทุกๆ ห้าสิบ วินาที แล้วการฟื้นฟูเนี่ยจะอยู่เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill รีเลือดหนึ่ง skill เลยของน้องนะครับ ทำให้เป็นน้องเป็นแท้งที่ฮิวตัวเองนะครับผม เหมือนลุงโฮเลยนะครับ ต่อไป Passive Skill นะครับ Passive Skill ของน้องเรอิสะจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีของตนเองแล้วก็พลังชีวิตด้วยนะครับ เป็นจำนวน สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบนะครับ ถือว่าเป็น Passive Skill ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะว่า Passive Skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม stat แค่ stat เดียว แต่สำหรับน้องเรอิสะเนี่ยจะเพิ่มสอง stat เลยนะครับ สุดท้ายเราไปดูกันที่ Sub Skill ครับ สำหรับ Sub Skill นะครับ Sub Skill ของน้องเรอิสะก็คือหลังจากน้องใช้ อี เอ็กซ์ Skill นะครับ ศัตรูที่โดนความเสียหายจาก อี เอ็กซ์ Skill นะครับ อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าต้องโดนด้วยนะครับ จะติดสถานะลดพลังป้องกันลง สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบห้า วินาที ก็เท่ากับว่าถ้าเรายิงโดนศัตรูเนี่ย ถ้ายิงไม่ตาย ศัตรูนั้นก็ติด debuff ลดพลังป้องกันดี ทำให้เพื่อนยิงตายง่ายขึ้นนะฮะ และยังมีจุดเด่นอีกอย่างเลยก็คือหลังยิงเสร็จเนี่ย ศัตรูที่โดนยิงจะติดสถานะยั่วยุด้วยนะครับ เป็นเวลา หนึ่ง วิ ซึ่งการยั่วยุ หนึ่ง วิเนี่ยมันดีมากๆนะครับ ถึงว่ามันจะแค่วิเดียว เพราะว่าถ้าสมมุติไปใช้ลง พี วี พี เนี่ย หนึ่ง วิก็ค่อนข้างจะแทบจะพลิกไฟได้เลย ทำให้เป็น sub skill ที่ดีมากๆนะครับ โดยรวมสำหรับน้องเรอิสะนะครับ น้องเรอิสะเนี่ยจะเป็นตัวละครแท้งกระสุนเหลืองนะครับผมที่ค่อนข้างดีมากๆตัวหนึ่งเลย โดยสิ่งที่ดีของน้องเนี่ยหลักๆเลยคือ อี เอ็กซ์ Skill ครับ เพราะว่า อี เอ็กซ์ Skill ของน้องเนี่ยคอสสามนะครับผม และจากที่ให้ดูในคลิปเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าระยะเนี่ยกว้างแบบกว้างมากๆ ค่อนข้างจะขี้โกงเลย สามารถเคลียร์พวกมอนลูกกระจอกเนี่ยได้ภายในทีเดียวเลย และถึงจะเคลียร์มอนลูกกระจอกไม่ได้ เราก็สามารถเอาไปลงบอสที่ต้องการ debuff นะครับ อย่างเช่นบอสเคเซตได้เช่นกัน เพราะว่าบอสเคเซตเนี่ยจะมีการปั๊มลูกน้องออกมาเรื่อยๆนะครับ เราสามารถใช้น้องเรอิสะเนี่ยลดพลังป้องกันใส่ลูกน้องก็ได้ หรือถ้าแรงพอจริงอาจจะเป่าทีเดียวลูกน้องหายหมดเลยก็ได้นะครับ ทำให้เป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่ง ส่วนสำหรับในด้าน พี วี พี นะครับ ในด้าน พี วี พี เนี่ยผมมาลองมาแล้ว ผลพบว่าน้องเรอิสะเนี่ยเป็นตัวที่เก่งถึงในสนามนี้เนี่ยจะไม่ใช่หน้ายิ้มก็ตามนะครับ คือถ้าน้องไม่เจออีโอริเนี่ยนะครับ หรือว่าถ้าเจอก่อน แต่ถ้าน้องได้ออก skill ก่อนเนี่ย มีโอกาสที่อีโอริจะตายภายใน อี เอ็กซ์ skill เดียวเลยนะครับ เพราะว่ามันแรงมากๆ แล้วก็ skill อี เอ็กซ์ ของน้องเนี่ยสามารถยิงไปถึงแนวหลังได้เลยนะครับ เช่น พวกฮารุนะชุนนะครับ หรือว่าอีโอริก็ตาม พวกตัวที่นิยมลง พี วี พี และอยู่แนวหลัง น้องสามารถเป่าถึงได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติการยิงของน้องสามนัดเนี่ย มันโดนอย่างน้อยสองนัดเนี่ยแทบจะการันตีตายแน่นอน แล้วก็อีกในคอนเทนต์หนึ่งที่น่าจะได้ลงแน่ๆก็คือบอสเคเซตนะครับ เพราะ skill อี เอ็กซ์ นั้นดีมากๆนะครับ สำหรับใครจะกดน้องนะครับ น้องจะมาในกิจกรรม rerun ขนมหวานนะครับ รอบที่สอง ซึ่งทางเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนี้ rerun รอบที่สองแล้ว ก็มาพร้อมกับตู้น้องเลย ตู้น้องนะครับก็จะมา พร้อมกับตู้ pick up คาซึสะนะครับกับของนัตสึนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ใครที่จะกดน้องก็ให้ก็ขอให้วางแผนไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยค่อนข้างเก่งเลย และมีแววว่าจะเป็นตัวเก่งตัวหนึ่งในอนาคตด้วย แต่มีข้อระวังอย่างหนึ่งก็คือน้องไม่ใช่ตัว limited ก็ขอให้คิดดีๆว่าจะกดไหมนะครับผมใครที่คิดยังไงกับน้องเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ และเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม โชคดีครับ บ๊ายบาย